คอยกำยามแรงเตาเปนสีแดงคอยลับไหลตอนนี้สาวบ้านวังคุณกำลังจุงควายเขาคือาให้เขาว่าฉันหายแล้วเพ่สียห้หัวเลยได้ผู้ได้บอกพวกน้องนางนี่บ่ได้เอาอีูแล้วเนาะโดยเออโดยเป็นอย่งไรใช่ใช้มือนี่ ไปงานดองว่ามื่นนะโดยไปนะถ้ามีเครื่องก็ไปถ้าบ่มีสินบ่มีเสื้อก็บ่ได้ไปแล้วกบมีกันแล้วโอูกันเนาะโดยสาวนั่งบุมีชุดมูบุ๊มมีชุดฮะว่าวมีหรื่ามมีชุดแต่พอดีสาวนั่งบ่มีชุดมูในบ้านมีบ่ญสุคนแต่สาวนั่งบุมีชุดผู้เดียว คอยคำยามแรงตะเวนสีแดงคอยรับไยตอนนี้สาวบ้านวังคูนกำลังจุงควายเขาคอก <c oughs> <c oughs> เอาพี่น้องเลยเนาะเอากราบสักทายสวัสดีด้วยพ,พ่อแม่พี่น้องเพื่อนกันเบิดสุขุสุขนพี่น้องเลยตอนนี้พบพ่อครับช่องประวัตสาบับน้ม <c oughs> คอยคำล,ง,ลง,งแรงแสงตะเวนสีแดงแดงทางนองนางกำลังผูกเชือก เขาควายเขาคอกอยู่บ่อันนี้พี่น้องเลยเนาะโ,โอ้ยพี่น้องเลยยามแรงเลยนี่เนะาะควายฟุ้งนี่บ่ที่ว่าเจ้าหับเลี้ยงนะน้องนางโดยอืมมีจะโตกะเดี๋ยวาสามสี่โตขนาะดแหละกะซุ้มนั่นกะเป็นควายของป้านะอืมป้าก็คือกันวเดียว่าเพิ่นกับหับเลี้ยงคือกันโดยโดยป้าแมวมันมีตัวใหญ่ไปลเลยเนาะโดย ผูกไว้บ่บัดเนี่ยนะโดยตะกี้อย่าปล่อยบ่โดยเดี๋ยวนี้ผูกไว้แบว่ามาแต่เลี่ยงกับผูกไว้นะอือบ่ได้ปล่อยเสือกเลยบ่บ่แหละแปว่าปล่อยเสื้อกับยันพอเวลามันไปยันมันโค้งนะโอ้สบายดีนะน้องนางโดยสบายดีโดยโดยตำมาแลยงมากเหรเอาคั่วเขาคอกโดยอืผูกไว้ยู่นี่มันขึ้นแล้วมือเช่ากับปล่อยบ่โดย เวลาันไปเลี้ยงเพื่อนไปนําเพื่อนเลยบะหรือว่าปล่อยไปเลยแลไะกับคอยจอบเอาแม่ว่าเวลาไปเลี้ยงกับไปตามไปตามเพื่อนเลยนะ <c oughs> <ป>น้ตามก้นควายเลยน้ำตามก้นถ้าว่าปล่อยไปล่ะเพื่อนสิไปคืนบอเก้านะบอลจแม่ว่าคายเคยไปเคยยูอะแหละไรไกดะ์นะ<อ><อ>แล้วก็แปลว่าไปเลี้ยงมันล่ะเมื่อแรงก็ไปหาไปเอาฮะนะโถิดแล้วก็มัดอยู่โคอไอ้นี่แหละ หักยามนี่มันอืดๆหนาเนาะคือยามฝนเนาะยามฝนกะแค่แน่แล้วเนาะเราต้องผูกไว้แถวนี้ก็ได้แล้วเนาะโดแต่ว่ายามเราดูนี่กันเมื่อวานเพื่นหากินของปลูกของพังคนบ่ซะกัเบิ่งและแต่ว่าเบิ่งเพิ่นก็กินแล้วแต่ว่าแถวนี้ก็มีแต่ส่วนมันนะนะแต่มันเป็นหมกินเนาะกินคือกัาโดนเป็นหมูห้างเจ้าว่าซั่นหาย้ว เปิดเสียไอหัวเลยได้ได้บ่าพูดน้องนางนี่บ่ดูดาเอาอยู่แล้วเนาะโดยเออโดยพี่น้องเลยแฉฉัมื่นนี่ไปงานดองบ่มื่นน่ะโดยไปนะถ้ามีเครื่องก็ไปถ้าบ่มีสินบ่มีเสื้อก็บ่ได้ไปแล้วอ๋อต้องมีสินเสื้อโดยชุดงามโดยคือพันไปแล้วเนาะพันไปงานแต่งงานยั้นคือพี่น้องเห็นนะต้องใส่ชุดงามโดยถ้าวัน น้องนางไม่คุ้งวันนี้ทบามีเนี่ยาาไปจะมีเนี่ยจะไม่ใช้จะซื้ออาบอก็ไปซื้อตลาดเลยมันมืออื่นก็บไปเเนาะ<ด>เอาเวลาได้ไปซื้อมาเลยมืออื่นก็เป็นเวลาแม่ว่าเคยมาก,กันเลยลิ้นเลยนะโดยคือว่ไปซื้อใช่ไหมนีนน่ครับโมมีเงนินโมมีเงนินโดยพี่น้องไงเนานะโมมีเงินไปซื้อโดยอ<ด><ด>้าวซพี่น้องเฮดได้สบายเลย มีแต่ไปซอ,อยเพินแล้วเนาะโดยมีแต่ไปซอยเพินกลางเวน้กนกับกางคืนกับเมื่อโนอนแหละผมมีสุดนุ่งนะน่ะอ่าไปซอยเพินมื่อแรงโดยมันบ่โดยแต่ใส่สุดง่ามนนมือใดนมือใส่สุดงานกับมือวันจันทเหมือนนะอ๋อใส่สุดงานวันจันทร์มืออื่นโดยอ๋อแสดงมีโอกาสซื้อสุดแต่มื่อนี่โดย ไปตอนนี้รกรปิดแล้หันขาอย่างงูปิบสสปปดบ้อใช่ซัมซีฮามโอเพิ่นเพิ่นบ่ปิดดอกห้าหกเจ็ดโมงเพิ่นกระปิด่นะโดยชินมี่าะชินคือว่ามีอยู่ชินชินตันนนตวเก่าและชินเต้เนหนึ่งชนะินตัวเก่ากับไอ้เพื่อนแหล่แม่นแล้วเนาด้วยเสียด้วะเสียกัวมีเกือบกระสกระุกเกือบงอนเกือบเกือบตัวนี้โดย เนี่ยแบบเป็นบ้านเลยเนาะโดยเอา้าใส่ได้สาบายนี่พี่น้องเลยอาุนกับบ่มีเงินชั่มไม่มีประจันมอบเงินให้หกแสนแล้วไอ้เงินค่าห้องซ้ำบาทนี่ยดยของเมียมาเสียค่าห้องกับเ,เ <laughs> บิ่อนแหละด๋อยอ้าพี่น้องเลยเอ้าวจะใส่ซ้ำห้องใส่ได้แล้วเนาะโดยโอืมมันบ่มีอย่างเสางนาะปกติออกง,งานดูอยู่ป่ะมาดูออกเนาะ <laughs> เวลาออกไปงานแต่งงานยังบ่ดอกบะโดยแบบว่าเวลาอออกอยู่แต่ในบ้านนะสมมติว่าคนในบ้านเอาลูกเอาผัวก,กะล,ลินลินมูทามีสุดรทามีสุดรก็นอนคือน้องว่าวน,นี้แหล<อ>มะมาใส่สุดเก้ากับอายเพิ่นนนะคือว่ามีสุดใหม่กับปรตนนาละวงเนาะโดยเกี่ยวกันสาราวานันเกี่ยวกันเนาะโดยถ้าว่ามีสุดกับมานอนเพื่อนโดยฟังแต่เสียงตู่เสียงเพียงกัน นอนชิกหัวเลยเออ้โหจิกตีนโดยแฟสพาประยุนไปเบิ่งเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยได้บ่ได้เมื่อกี้เพื่อนอมมาเอิกินข้าวบ่โดยเมื่อกี้นี่ไปว่าเพื่อนมาเอินน้องกินข้าวฮะนะอืมแฟสอะเขาละหยาน้องนางพาไปเบิ่งเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยเนาะโดยให้เพื่อนผูกควายก่อนเลยพี่น้องเลยเนาะทั้งนัาผูกว่าแล้วบ่ผูกแล้วอืมเลยพี่น้องเลยเนาะอ่าไปๆแฟสไปเพื่อนน้องเจ้าสาวก่อนเนาะโดย ปะพี่นอ้องเอ้ยนอนหอทางน้อกนั่งเนาะโดยคือสีหน่าสิสีดเนาะบุคคลสบายป่ะเจ็บหัวหน่อยนึงยาบูนเอาให้มันกินลแล้วป่ะกินแล้วเจ็บหัวนอนตามแดดลายไจกักโดคิดลายว่ามีชุดใหม่ใส่จักดูเป็นมานาเลย เด,ดี๋ยวมามูเนาะยำน้องนะมูใส่สุดงามแบบมาเจ้าของมามีก็เลยคิดร้ายนะใช้บุญสัญญาก็มีแล้วบ่โดยมีบ่ตรละโดยสุดหม่แล้วก็มีแล้วบ่โดยเลือดเตน็นงเลือดเตนน็นทงนงั่งคนเดียวโดยผมมีสุดหม่ใส่ดสดโดยกำลังนีเนาะบาปกระบอกทำมีสุดก็นอนอยู่ในเหัวแล้วทามีสุดก็นอนยอยู่เหอือนอนอยู่ในเหือนอนจิกหัวไปเลย คขวาก็เลยทำงานกันวะใส่ตู้กระดมแรงยังมาได้บ่ตู้กับเราว่ามืออื่นธนเพิ่นเอามาไม่นี้เพิ่นบ่ไดามาเราว่าเพิ่นจับแจกซื้อมาดิใช้เงินเจ้าสาวอยู่ใช้เงินเจ้าสาวหลังนี้เงินเจ้าสาวหลังนี้โดยหลังนี้อันนี้หลังนี้โดยอ๋อปีกสร้างมันกำลังเอาไฟเข้าด้วยกันหลังเลยเนาะใช้หาไฟเบ้างมั้งฮะโดย <c oughs> เต้นเพิ่ะขาดไปเลยพี่นองเลยลบมานียกไปบดห้น้องนางเนาะใช้เครือเจ้าสาวนะนี่พอ่อใช้เจ้าสาวอยู่ก็เจ้าสาวอยู่ซ้ำทีคะันบคนไปเ <c oughs> จ้าบ่าวอยู่บ้านอะไร่อเจ้า่าวอยู่บ้านเควิง่ง จะบ่าวอยู่บ้านเควิงเควิงโดยไอ้เคยบ่าวอยู่ผู <s: <s ้คันบอกแม่แม่บอกบ้านอยู่ใกล้ใทางเรืองบ่าวอยู่ผู้คันนะใช้จะเช้าเลยวะเออหน้าเบิ่งห่าพี่น้องเลยน้องน้องนชื่อจะได้เกาะน้องพ้นเจ้าสาวพี่น้องเลยสบายดีอันนี้บอกเจ้าสาวเจ้าสาวใหม่ปลายแดงมือ จะซื้อวันนใดกับเจ้าสาว<ล>ซื้อน,อน้องฝนห่วยมัคคะคือเขาก็บรรยากาศแต่ได้งานแต่งฝนกว่าฝนคุชิมะระบ,บาดเลยมือนี้ก็คือว่าสิฝน,นี่เนาะย่านิพายู่มากนี่ยขอขอให้ผ่านพ้นไปมือนี้ก่อนเด้อเนาะโอ้ยพี่น้องเ,เอ้ที่บบาเชิ้ตซานเจ้าหนบะ่ีเ้า มีอยังเลยน้องเฝืนก็ตอบตรงตัวโลดบ่มีอยังเลยใส่แสบยับยับข้ามกันแกกันไงเป็นอย่งเลยเป็นเป็นยังกันกับน้องน้องนางเนี่ยเป็นเอ้ยน้องกันแบบโต้คงไอ้นางเป็นน้องพ่ออ๋อพ่อของเจ้านางนไงเป็นน้องของพ่อเจ้าเจ้าแพงว่าเจ้าต้องเอือนพ่อและลุงเนาะโดยลูกพี่ลูกน้องเป็นอย่างเลยเพราอญาติท่านไง ข้าร้องเทไรหาล้านหาล้านโดยอ๋อในบาทบางคนนีคนประมาณนี้บ่ะโแล้วแต่ป่ะโดยบางคนก็แบบว่าลายกลัวบางคนกับในน้อยนะยังก็อยู่ในหาล้านนี่จบยหมดเลยโดยหาล้านเนี่ยแบบว่ายังก็อยู่ในหาล้านหมดเลยนะแล้วข้าดองก็จะเสียดาจจะบัวได้มัวตัวหนึ่งมันก็ห่อนหาล้านได้ใช่ไหมมัวต่างหากที่มัวควายต่างหากที่บอก ไม่ว่าควายขนาดได้อยู่แล้วเพราะว่าควายเป็นหีนเนาะแต่ว่าหินที่ไนทางไหนหีินี่ทางจับาวะหินทางเจ้าสาวหีนทางเจ้าสาวโดยทางจับาวมียังไงบ้างมีแต่เงินฮาลาสนะโดยมีแต่เงินฮาลาสแหละมอบให้เจ้าสาวขนาดทางจับาวขนาดมรณะโดยมสำนั่นแลยเฉพาะว่าแม่ยังแม่ยังก็อยู่น้ำเงินฮาลาสนั่นแหละเป็นว่าคาดองก็อยู่น้ำเงินฮาลาสนั่นแหละทางจับาวมอบให้ทางเจ้าสาวมรณะจับาวเต้นมาอย่างเดียว บ๊าวุ่นี่ก็ตะโลกเนาะอ๋อดูอายุ14ปีบอจ้อน15 15เนาะสิ1าปีนี่บอ15ปีนี่ก็ยังบ่เต็มเทไงเนาะยังบ่เต็มเทไง14 14เกนะเนาะยังจะเข้า15ดูเลยเอาหัวช้ำบา่เลยยังมวยเล่นนในหัวช้ำฮะยังบ่ทันเ็ลทสาวขึ้นมาเอาหัวเลยเอาอยากได้เองบ่ มักหักกันเีงแล้วเนาะมักหักกันแล้วก็พร้อมสร้างกันเนาะสร้างสาพัฒนาครูชีวิตเอาเนาะทั้งจะเปล่าอายกุ๊บปีสั่งสิบหกปีอ๋อกะกากันปีกว่าเนาะเริ่มงานมือไหนมืออื่นขอมะม้วนน้ำได้บ่ได้อยากให้ไอ้มาไปหมดเลยเริ่มจคกงง สิบโมงขึ้นไปสิบโมงแรงสิบโมงแรงสิบโมงตอนเช้าสิบโมงตอนเช้าเคยแบบว่าสิบโมงตอนเช้าเนาะเคยสิมา่านะกับแบบว่าแห่เคยเลยสิบโมงตอนเช้านะสิบโมงตอนเช้าแห่เคยแล้วชุบอ่างกับมาถ่าเห็บประตูเงินประตูทองถ่าเนาะอ่ดึงผ้าแพรถ่าเด้เปิดจิปานเของประตูก็ต้องให้เงินก่อนเลยเนาะแบบนั้นคือกันบ่ เพชรแบบอะไรกันบ่บ่ก็แบบว่าฮีททางน่องนี่ยค่ะสมมติว่าเคยมาเนาะก็มีแต่แฮ่เคยซื้อแบบว่าดึงประตูเงินประตูทองบ่ได้แบบนั้นนะบ่มีเนาะโดยบ่มีสมอยเฮ็ดบ่ะใหญ่สร้างหมื่น่องดึงเองน่องดึงเองหรถดูเงินกับน่องประตูทองนองโดยโดยว่ายซื้อเด้อดึงนำกันท่องคนละข้าง ดยผู้ใดบ่ม่หอยโ่ตุ้งเงินบ่ผ่านบ่ตุ้งเงินบ่ตะทองเนี่ยโ่หอยเจ้าเบาขึ้นที่กันดยเจ้าสาวแล้วสิ่หม้ยเจ้าสาวให้ก่อนโล้นดูดดูคือยังโมเล้งนี่พักกันเห็ดยังกันตอนนี้เตรียมงานเตรียมการเนี่ยเมล้งต้มแล้วโม่เห็ดยังต้มจากข้าวต้มแล้วมืออื่นก็ไแบบเห็ดกินเห็ดมูงมืออื่นตืนตะนงมูงหนึ่งเข่าเป่าไฟโดยแล้วก็แก้ม ข่างข่างงัวปะเป็นหีดงัวแล้วควายควายปะกินควายเนาะเออเป็นหีดคอมเัลนทาบมีกับบวเนะหีดหีดทางนอกก็คือกันนะทว่าหามโมมี่นะจ๊ะโมมี่กับบเอวคนน่ะอืทว่ามักหักกันแห้งเลยงินสื่ื่อควายชืงัวนี่มาเห็ดหีดโมมีกับบได้ะ ถ้าว่าบ่มีถึงปานังก็บอกว่าขึ้นสู้ไอ้เขาพระเยซูเขาเขายังเกาะเคยสู้ป่ะเคยสู้เป็นขุยขอโทษขอพ่ายพี่หนังเยเคยสู้โดยเก็บสู้สู้สู้ก่อนอยืนรำกันก่อนะไรคอยแต่งกำลังโดยเอ๋โดยโดยงบเจ้าบ้านเนี่ยมาให้เงินแต่ฮาราญแล้วก็จุ๊บเนาะโดยเงินจ้าซาเตรียมหับแสดงว่าประเภทนี้ทางนี้เนี่ยผู้หญิงเนี่ยนักผู้มุงเนาะเมนโดย ถึงไอว้าขนาดเบ็ดแม่ว่าทางบ้านน้องมีแต่ผู้หญิงแต่ว่านักโกมูหขนาะเวลาเคยมาเนาะก็แบบว่าสีหายยังให้เคยกินอิ่มเนาะทางเคยมาหลายคนขนาดแต่ว่ามียังกระซื้อให้เคยกินสินักโกมูและทางเจ้าสาวนะสินักโกมูเนาะโดยโม่เถอะสารพี่น้องเลยเนาะเอาสารมบุญกะบริเวดบัตรเอร์มันยังบริเวณปะบริเวดเนาะเชิญมาบุญเนี่ยปะ เชิร์นป่ะไปบนมารวมงานน้ำเนาะประมาณสิบโมงเนาะบนสิมารวมงานมาหับเคยน้ำเจ้าเด้อบนจะสาวเหมือนกันเมื่อื่นพี่น้องเลยเจ้าสาวสวยชิ่งงามสัดไถทาหับสมกันมื่อื่นเนาะเฮ็ดคุกเข้าบ่โดยเฮ็ดแบบนี้บ่ะโคชุกบ่เข้าอยู่แล้วเน้ะวันนี้เข้าใครเป็นคนไทย กบเบืองเมืองอื่นนี่แหละถ้าว่าทางมอมทางทางน้องเพื่อนนี่ถ้าว่ามีเงินก่าแต่ว่าจ้างให้คนมาแต่งหน้าให้นะแพงบ่เงินก็ไม่กี่ประมาณาส,นนอมสองสองามแสนนี่แหละแต่ว่ามัมีเงินก้องก็าูตว่าถมันมีเงินก่าแต่งธรรมดาแตง่งธรรมดาเนี่ยแหละหน้าทำได้คือถึงแต่งหน้าย,ยังมีคือโต๊ะเต้นได้จ้างคนมาเท่าได้ไหมแปดแสน ถ้าว่าบบมีก็บ่ได้บ่แบบนั่งกิ๊ดดิ้งกิดอนไปนี่ก็บ่ได้เนาะแม่แอนเราหยอกพี่น้องเลยเนาะอ่าเราก็ต้องแห่ต้อนรับทั้งให้เกียรติทั้งเจ้าบ่าวเนาะแือว่าแขกคนพิสมาผูกคอต่อแขนเนาะอ่าโดยน้องชาวบุญกับมอนี่ชิซอยทางเอ่อน้องฝนน้องฝนเนาะซอย หาทางงานรองเจ้าเด้อแต่ผมมีอย่างไรบนสิซอยเงินหาหนึ่งแสนกี่เนาะให้ให้น้องซอยคบน้องนางกําแน่พูดหาสิพันธ์เด้อเพื่อนน้องนางนบบ่่ให้แม่คือแน่นี่ความหมายนี่เอาให้น้องนางน้องนางซอยเพื่อนโดยเลยกับซอยน้องซอยกับแบบว่าเป็นเงินของบาบุญน้ำจิตน้ำใจของบาบุญนี่แหละลูก้าพ่อครับ ซอยเห่อซอยแห้งเนาะข้างหน้าหัวเป็นลานเอ้ยหัเป็นเอื้อยเนาะซอยเห่อซอยแห้งเงินขาวหน้ามือื่นเตรียมไปนอนพักผ่อนแล้วเจ้าเจ็บหัวมืออื่นหมดตื่นแต่หนึ่งโมงหนึ่งโมงตื่นลบคดีเลแถมคิดนักสุดงามบูมี่อีกไปสุดสุดย่างบูมีคิดหนักเลยถ้าจะซื้อตอนนี้ทานปะ จะจมุงตอนนี่บอเดี๋ยวมมบนเบิรงหไหนหามงหาโมงหาโมงสิบสองนเขาอยง่ปิดประมาณสหกโมงเขาสิบป้งมาสุดกมีกันแลมีกันเนาะดยสานางบมมีสุดมูมสดะว่ามีบ้านมีชุดตเดีานางมีสุดมูในบ้านมีบ้าสุคนแต่สนนางมมีชุดผู้เดียวมี เราไม่มีเงินไปซื้อเนาะด๋อยเลซาพี่น้องเลยนะอีต้นทีพี่น้องเลยนะขับุญขับุญเอาเงินไหนไปซื้อน้องจะไปปะไปก็บเดี๋ยวบ่มีรถกอ็เกาไปบ่มีรถเก่าอีกเนาะด๋อชุดชุดงามบ่มีเลยบอกว่าเรามีตัวเก่าด๋อมีมีตัวเก่าก็ใช้ตัวเก่า เอโอเค่บุญสีเอาเงินให้ทักสแสนเนี่ยพ่อปเนะบตรงๆเลยนะสองแสนโอ่คัสุดแพงกว่าสามแสนโหสุดแปลว่าสิ้นกับเสื้อเป็นสุดกับสุดหนึงสแสนสแสนสุดหนึ่งอะไรป้าป้าบุญอยากลบลง มีเงินให้แล้วดูบุญกันคะเขาจันให้เมื่อกี้หกแสนเงินคาห้องนี่บบุญเมินตาบุแพ้เลยแบบนี้นะใช่เนาะคือเนาะเลยใช่ชุดก้าวเป็นก้อนนั่นแหละเนาะมันแพงเลยไปหน้องเยเนาะบุญกับบุญยังเงินกี่การบุญพอจันทร์ห้เมื่อกี้แม่มันฝากมากกว่าหกแสนกระจายค่าห้องค่าห้องบุญนอนขึ้นและวแสนหาผมแม่ สูน้องนเนาะจะได้กัมาได้บัวแมนบัมาเด้วมีสุดกับตรงมาด้วมีสดกาก่อโดยพอยูเล่นน้ำพอบ่อตอนแรกเนาะตอนเศร้ากับมาฮักเคยบ่อสิบมงบ่อแปดมงเคยมาเคยเคยมาได้ว่านเชากล่ะ เอาลูกสาวมาเลยเอาลูกสาวมาอยู่เ้ือนผูเยไปกีนรา้น้วเา้นมือน่ับเพลิงว่าตัวนึ่งเอาเอาเราไข่มื่อนี่ยขั้วตัวนึง บมดหลายหมื่นเจ็บเนาะของเจ้าบมดเลยกระทั้งทั้งฝ่งายเจ้าสาวนี่หักนักเนาะหักนักเลยเบี้ยดงอคุณเจ้าบ่าวที่นี่เอานี่กะทั้งเต้นทั้งตู้นี่สองล้านที่นี่เพื่อจัดงานให้ลูกสาวเจ้าบ,บ่าวให้เงินหาล้านซื้อความูกินกับโบจูบซำเอ้าคือคือบห้องคารดอนไงล่านจ้ะ ออ้อง่าก่ไ่โลมอ่เน่อท้องไีถ่ากับแซ่โลยูบาทแมนแมเป็นใครลูกคทอทายาทหนึ่งคาตูริป็นโซโลมมันแซ่เขาขอองยาดพอลงไหนั่นนึงเบื่อหามาล้ม่าในนันหนึ่งอ๋อขอองยิ้มเสียงเจ้าไปไหนแปลว่ามันอยู่ไกลอยู่ไกลนะขออยาดพ่อขอลองนาะพูเป็นพ่อท้องทั้งเจ้าสาวเนาะโดยสบายดีเดอพอดเอโดย คือในไหนก็ทั้งบมือทั้งม้วนนี่พอจัดเองเลยบ่นั่นแหละอืมมดเลยนะม้วนไปเทว่าลเขาบอกไปจะคข้องไม่ได้เงินหาลานเหมืนกับงัวตัวนึงงัวกับงัวของเขาแะไรฮะคล้องก็บจะคล้องเอกออกเลยมากระชิลุกกับกระบาเฮาไลกระบาเขาหัวลูกบนหาลานอ่ะไปสุขเทปปอกกล้วยอ้ยลายกล้วยตุ๊กติดหลังอืมเป็นเพงลูกมันยังเนาะเดี๋ยวมีทางเคยซอยเลื่อแต่มีแต่ล้านเคยทั้งหม เต็นแล้วกระตุ <maybe swimming> <aire ber emat library> ้ท so, uh, like, so, like, like ิศ <soc> น <ain> so, like, ีมาอีกไดหม้ออีกหมอหรือแตกทิกมันจะยืมข้อมืออีกหงสิบสองกอกเติกกระจบอ่าว่ากันว่าเเจาเอาับตู้จะครออกเต็นเลยยบุ้งมีิท่บเขาแห้งบุมีกว่าจะคลองทั้งนั้ทั้งจะบ้ากับบมีคือกันสไผก็เดยืมข้าบืน

ดอกไก็เป็สาอนุบาทน่จตบเบิดทงบั้งมวนี่พอประมาณได้เบิรรอยเสียคาดองมืองมูสคาหมชิพามชิพาลารจะปาคจเจ็ดล้านแล้วควายนี่ควายเจ้าเองบอกรือว่าซื้อลควายพอเองควายพอเองคือค้ายติพเองเนาะเลียงมาจนไงล่ะกันขึ้นตรงนั่งมึงมีควายไม่ง้อยนี่ก็แล้วได้เเนาะเคยชูอย่างเดียว หัวบัวบ่นี่นะขึ้นหน่อยขึนหอยแท้เปียนเอาเปีนเอาควายเขาทขาเท่าเนี่ยไปตึ้เงินไหนล้านนึงหงซอนอ่ลูกขนาดอไเนอประมาณมือเพื่อิประหารมู้สุขทัยมูนประชาตีมเป็นตุช้างตุ้ยันตุ้งชางตุ้ะจัดจังได้สูสด้อพูนพอเด้อเฮ็ดมาแล้วมันทัวให้ลูกให้เต้านอนทักแพงลูกนี่ลมีลูกจะค้นพอนะ เจ็ด <7 S 1> คนผู้นีนผู้ที่เท่าไร <4 S 1> ผู้ที่สี่ชิบหาปีเนะเาะ <8 S 1> คือได้ผัวหรอกไปยูนั้นัวเนาะผัวมาสู่เอาเดี๋ยวมีเงินหา้านเนาะคุวก็ตัวนึงเนาะใกล้กันในครอบก็ชิบหาตัวเราทุบไปชนบนเขาเจอตัวน้อย <c oughs> น้อย <c oughs> อ่าเห็นอะไรเราจะได้กับคมหักคมแพงของลูกเนาะมักหักกันอยา่างใดกันเป็นขอบเป็นครัว กตั้งใจเรื่อยไปในเรื่องของสาวเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะพอเดียวเมียเดียวเนาะมือจะมารวมน้ำงานน้ำเรื่อมื่นเด้อเมื่อกี้ทั้งลูกกับซอยทั้งลูกพอหนึ่งแสนกีบเด้อพอเด้อเพื่อซื้ออยู่ซื้อกินอะไรซื้อน้ำโกนน้ำก้อนเนาะโดยโดยเอาพอถ้าเฮ้พี่งานพอเช้ากำลังต่อฟืนต่อไฟอยู่เนาะโดยโดยอ่าคูณเนาะโอเคสิท่านรองนางเนาะ หัวหน้าเขาไงพักผ่อนได้บ้างดิเจ้าโดยทำไมเมื่อนอนเต้นเรแล้วก็งหน้าจนแดงอือเป็นเจ็บปวดอ่ะเนาะบ้านในนึงอือตอนนี้มืออื่นว่างานมางานนัดช่างมาอีกเนาะต้องซอยงานดองก่อนแล้วเนาะโดยมืออื่นให้เด็กแต่ว่าน้องผุนผนวันตื่นนึ่งข้าวแต่หนึ่งโมงนะสลบแข็งหนังหัวอีกพระเจ้าสู้ๆเด้อจากนี้มีมูมี่กามาเนี่ยมืออื่นอ่ะเนาะโดย เพผนว่าถ้าว่ญญาณุดใหม่จะขอนอนอยู่เพื่อนผลว่าสินอนจิ๋วว่าให้นอนเนี่ยมาอยู่ม้มัวน้ำกันเนาะโดยพายใส่อยู่ดีมีแห้งบัวเดียวมีเดียวเด้อน้องฝนเด้อโดยพายใส่น้องนางเนาะเมื่อเนาะสบายดีเด้อน้องฝนเด้อโดยพายใส่น้องนางเนาะมาอยู่เงอนอยู่ซ่านบาดนี้เห็ดอยู่เห็ดกินบาดนี้เนาะอันนี้บ่หม้ออนี่เพว่านมะหม้อแม่ต้มข้าวต้มบ่หมอต้มข้าวต้มบ่แม่ งัวเนาะโอเคสาวน้องนางเนาะขอบคุณคุณหลายๆที่พามาแนะนำเป็นสาวร้านแฟนเจ้าสาวน้องหนุฝนเนาะขอบคุณน้องนางหลายเด้อดีดี่น้องกับเขอบอกเข้าใจหลายๆขอบุญเด้อที่เป็นสะพานบุญให้น้องมาตลอดะขอให้ร่ำรวยแล้วก็ยูดีมีแห้งความเจ็บยาใดของใแขยมีขอให้ยืนยาวคนยืนเด้อสาธมถูกดีแห้งจากกันชัวร์ต่อไปเนาะบายสบายดีบายสบายดีไปชาวโอเคพี่น้องเนาะมาสัมภาษณ์ บรรยากาศงานงานก่อนเริ่มมืออื่นพี่น้องเลยสำหรับญาติพี่น้องของน้องนางพนเพิ่นเนาะโดยกัคือพี่น้องยิ้มกันเนาะกับเงินองดองเงินคาเจ้าสปากมาแทงดองกับหาล้านมัวตัวหนึ่งมั่หน่อยตัวหนึ่งขอฉันเนาะเพื่อเป็นหีเป็นคลองท่องเจ้าสาวควายตัวหนึ่งพี่น้องเลยเอาเ,อาเอาพี่น้องเลยเพิ่ออยากเค็ดมันแล้วมนันทัวตามหีต,ตามคลองเนาะพี่น้องเลย จังหวะการบรรยากาศมื่ออื่นก็ได้เลยเน่พี่น้องขับชมขอบวันทายทิปย์ทายท่าไอพี่น้องเบิ่งทำกันเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณพี่น้องกันสุขสุขคนอ่าเด็ดงานซอยทั้งลุงจันทร์ก่อนบดนี้เนาะเพิ่งกำลังเสี่ยวมอบเครื่องคล้องทั้งรักต่างไว้พี่น้องเลยเนาะไปพบพันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องก้าวข้าวสารสบายดี